สวัสดีครับ วันนี้ผมบิวนะครับ นักศึกษาฝึกงานนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนทุกคนนะครับ ไปจุดชมวิวที่สวยที่สุดของจังหวัดกระบี่นะครับ นั่นคือเขาหงอนนาคนะครับ นั่นก็คือจุดมุ่งหมายของเรานะครับ ที่เราจะไปเขาหงอนนาคจุดชมวิวที่สวยที่สุด ด้านหลังผมก็คือเส้นทางที่เราจะไปนะครับ ไปกันเลย สวัสดีครับ ตอนนี้ก็พวกเราได้มาถึงทางขึ้นเขาหงอนนาคแล้วนะครับ
เขางอน
นี่ก็คือจุดคัดกรองนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราลงชื่อเสร็จนะครับเราพวกเราก็พร้อมที่จะเดินทางขึ้นเขาหงอนนาคแล้วครับ พร้อมไหม
พร้อม
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไปลุกกันเลย
ไป let's go
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาหงอนนาคระยะทาง สี่จุดห้า กิโลนะครับ ตอนนี้เวลา สิบโมง และเราจะไปดูกันว่าเราจะไปถึงตรงนู้นเวลากี่โมง บิวพร้อมไหม
พร้อม
โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
นี่ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบันไดจุดแรกแล้วนะครับ ระยะทางตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ชิวๆครับ ไป
อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือกฎและข้อห้ามในการใช้บันไดนะครับ ก็คือห้ามขีดเขียนนะครับ แล้วเรามาดูนี่ พวกนี้นิสัยไม่ดีเลยนะครับ มาขีดเขียนบันไดซึ่งทำลายทรัพย์สินทางราชการนะครับ เพื่อนๆอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับ มันไม่เหมาะนะ
ตอนนี้เรามาถึงจุดชมวิวแรกของ เขาแล้วนะครับนี่ก็ด้านหลังครับ
โดยด้านหลังเนี่ยเราสามารถเห็นเกาะห้องด้วยนะครับ แล้วก็จากจุดนี้เนี่ยเรามาถึงเนี่ยได้ครึ่งทางแล้ว และต่อไปเราจะไปอีกนิดนึงก็จะถึงปลายยอดของ อ่าเกาะนิดเดียวอ่ะอีกนิดเดียว
ต่อต่อ เขางอนนะ
เขาหงอนนาคด้วยจากจุดนี้นะครับ ด้านหลังจะสามารถมองเห็นเกาะห้อง ในบริเวณด้านหลังนะครับ และจุดนี้เนี่ยที่เรามาถึงเนี่ย มาได้ครึ่งทางแล้ว และเราจะไปกันต่ออีกนิดนึง ก็จะไปถึงเกาะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ฮะ ไปถึงอ่า
เฮ้ยเล่นอย่าเล่นมุกดิไปดิ
อ่ะไปถึงอ่า
พูดไป
ไปถึงไป
ไปยอดไปยอดเขา
เออ โอเคครับ
เออเขางอนหน้าครับโอเคครับ
ไปกันเลยครับ ครับผม
โอเค แล้วก็นี่ก็คือ ต้นเสม็ดแดงนะครับ เราจะเห็นเอ่อตลอดระยะทางที่เราเดินขึ้นไปบนยอดเขาเลยนะครับ โอเคครับ ไปกันเลย ตอนนี้ก็เหลือประมาณสักแปดร้อยเมตรนะครับ จากที่เราเดิน เอ่อจากข้างล่างมาประมาณสามกิโลครับโอ้ เฮ้ยเหนื่อยไหม
ชิวๆชิวๆครับชิวๆ
ฮะเหนื่อยไหม
ไม่นิวไม่ไม่นิวไม่เหนื่อยมาก
เอา โอเคไปไปต่อกันเลย เอ่อและข้างบนนะครับก็จะมีเอ่อเบอร์โทรสายด่วน นะครับแจ้งเหตุฉุกเฉินได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจท่องเที่ยวหรือเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับหรืออุบัติเหตุทางน้ำหรือ เรียกรถพยาบาลก็ได้นะครับนี่ก็คือเบอร์ต่างๆครับโอเคไป ไปกันต่อครับ
โอเค
โอเคครับและตอนนี้
ไม่เอา
และตอนนี้นะครับผมใกล้จะถึงไป
ฮะแค่นี้เองเหรอ
และตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับประมาณอีกสามร้อยเมตรนะครับ ที่จะถึงจุดสูงสุดของภูเขาลูกนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ครับ
ซ้ายมือ
ซ้ายมือ ก็คือบ่อน้ำตานาคนะครับคือถ้าใครน้ำหมดก็สามารถ เอาอยู่ตรงนี้ได้นะครับแต่ว่า ตอนนี้นะครับเราต้องขึ้นไปก่อนครับเพราะว่าหิวข้าวมากครับตอนนี้ไปไปกันเลย
ดึงมันไปดึง
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่จุดชมวิว ที่สองแล้วนะครับ ด้านหลังของด้านหลังของท่านก็คืออ่าวท่าเรียนนะครับเห็นไหมด้านซ้ายด้านซ้าย
แล้วก็ยาวๆไอ้ไกลๆนู่นก็เกาะยาวของจังหวัดพังงานะครับยาวน้อยยาวใหญ่
แล้วก็ แล้วก็นี่ก็นี่เห็นไหมตรงกลางอ่ะ นี่ก็คือเขานาบน้ำนะครับเห็นไหม
ไม่ใช่แล้ว
และด้านหลังของผมนะครับก็คือจุดชมวิวที่สอง นะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นอ่าวท่าเรียนนะครับเขาจะมาพายเรือคายักกันนะครับ
ซึ่งตรงนี้มี
แล้วก็
เกาะมากมาย ทางอุทยาน มี ป้าย สำหรับนักท่องเที่ยวไว้ศึกษาข้อมูลตรงนี้ได้ครับ
แล้วก็ ยังไม่ถึงไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ของเรา อีกนิดนึงครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็มาถึงไฮไลท์แล้วนะครับนั่นคือผาห้อยขานะครับ แต่ว่า ตอนนี้นะครับเขาไม่เปิดให้เข้าไปนะครับเพราะว่ามันเสี่ยงอันตรายครับใครฝ่าฝืนนะครับปรับ สองพัน บาทนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้พาทุกท่านนะครับมาถึงจุดชมวิวของเขาหงอนนาคแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อย เอ่อสามารถติดตามผมได้ในเพจรีวิวเที่ยวใต้นะครับว่าผมจะพา ทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนนะครับ และตอนนี้ครับหิวข้าวมากเดินทางมาตั้งสองชั่วโมงครึ่งเนี่ย ไปกินข้าวกัน